อะไรที่มันจะพลิกสถานการณ์ให้ตอนนี้มันดีขึ้นได้แบบด่วนๆขอด่วนๆนะคุณอัลฟารอบนี้ขอด่วนๆได้ครูจัดให้อัลฟาจัดให้นะคะ รู้อะไรไหมช่วงนี้อัลฟาได้ เจอ coachee ผู้เข้ารับการปรึกษาที่มาในลักษณะคล้ายๆกันคือเจอวิกฤตใหญ่นะคะสุขภาพความรัก ครอบครัว คนที่รักสูญเสียจากไปหรือกระทั่งตัวเองเจอสถานการณ์ที่ยากมากที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมา แน่นอนมันเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ด้วยนะอัลฟาก็เจอนะอัลฟายิ่ง <laughs> บอกเลยว่าอุทิศตัวเพื่อจะมารับใช้คนเบอร์ใหญ่คนจำนวนมากสิ่งที่จักรวาลส่งมา test อัลฟาส่งมา test ว่าอัลฟาจะเก่งพอที่จะรับมือไหมมีปัญญาพอไหมมันสาหัสสากรรจ์เหมือนกันแต่ว่าโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นอัลฟาผ่านมาตรงนี้ได้ละ และมันถึงเวลาที่อัลฟาจะส่งมอบสิ่งที่จักรวาลให้อัลฟาไปถึงทุกท่านนั่นก็คือ เวลาที่เรา เจอเรื่องที่มันหนักมากๆเมื่อไหร่ที่เราสามารถ น้อมรับสถานการณ์ได้ ทันใดนั้นเองจักรวาล จะทำให้ชีวิตของคุณกลายเป็นขาขึ้นอีกครั้งนะคะ เมื่อไหร่ที่เรายอมรับสถานการณ์ได้ จักรวาลจะดลบันดาลทุกสิ่งเพื่อให้คุณเป็นขาขึ้นไม่ว่าคุณจะเจออุบัติเหตุครั้งใหญ่สุขภาพ ไม่ดีครั้งใหญ่ หย่าร้าง สูญเสียคนรัก เหตุการณ์เหล่านี้กำลังจะบอกคุณว่า คุณจะดื้อไหม คุณจะยอมรับกับสัจธรรมว่ามันไม่มีอะไรที่เราจะควบคุมได้ทั้งหมดได้ไหม การที่ไม่ยอมรับบางคนนะบอกว่าก็ยอมรับได้ก็เข้าใจแหละว่าโลกนี้มัน ไม่มีอะไรที่เราจะควบคุมมันได้นะคะมันเป็นสัจธรรมแต่ในใจยังร้อนรน ในใจยังรู้สึกว่าจะหาทางออกไม่ต้องหาทางออกค่ะ เมื่อกี้สิ่งที่อัลฟาพูดไม่มีคำว่าให้หาทางออกแต่ให้ยอมรับ ยอมรับแม้เราจะต้องเจ็บปวด ยอมรับแม้เราจะต้องสูญเสียเงิน ยอมรับแม้เราจะต้องเป็นผู้พ่ายแพ้ มันมีบางเหตุการณ์ที่อัลฟาทั้งตัวอัลฟาเองแล้วก็โคชชี่นะคะ เจอในช่วงเดียวกันไม่ใช่ช่วงนี้นะช่วงก่อนหน้านู้น สถานการณ์คล้ายกันมากแล้วผลลัพธ์ออกมาตามที่อัลฟาแนะนำโค้ชเข้าไปจนตอนนี้ชีวิตเขาเป็นขาขึ้นแล้วนะคะอันนี้แสดงความยินดีด้วยถ้าฟังอยู่นะคะ คือมันมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องจ่ายเงินออกไปโดยที่มันไม่ใช่ความผิดอะไรของเรา มันมีสิ่งที่เรียกร้องให้เราจะต้องจ่ายออกไปนะคะโดยที่มันไม่ได้อยู่ในแผน ทันทีที่เรายอมรับสถานการณ์โดยที่ไม่ต่อสู้ว่า มันไม่ใช่ความผิดของเราทำไมเราต้องเสียชื่อเสียงตรงนี้มันไม่ใช่ความผิดของเราจริงๆนะมันมีส่วนที่เราผิดแต่มันก็มีส่วนที่เราถูกเราไม่จำเป็นจะต้องไปแก้ไขสถานการณ์ เพราะไม่มีคำว่าแก้ไขในคำพูดประโยคเบื้องต้นของอัลฟา มันมีแต่คำว่ายอมรับ เรายอมรับ แล้วเราจ่ายออกไปเรายอมรับแล้วเราให้ออกไปให้อภัยออกไป เรายอมรับและกลับมาดูค่ะ ว่าสภาวะนะจะเรียกว่าการเจริญสตินะวิปัสสนาก็คือการมองรู้ให้เห็นสภาวะที่เราทุกข์โอ้มันเกิดก้อนทุกข์ตรงนี้ขึ้นมาเนาะแล้วมองมันไปเลยค่ะให้เหตุการณ์นั้นนะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่ดีจังเลยที่เราจะได้ มีโอกาสที่จะภาวนาเพราะว่า ความทุกข์นะคะ มันเป็นสภาวะที่เราจะเรียนรู้ได้ง่ายที่สุดเวลาที่เรามีความสุขเราไม่ค่อยที่จะเรียนรู้สภาวะธรรมอะไรหรอกค่ะเพราะว่า ใจเรามันชอบใจเรามันอยากแต่ในช่วงนั้นเรายอมรับแล้วเราเรียนรู้ไปเลยอ๋อมันก็เป็นก้อนประมาณนี้ความทุกข์มันก็ประมาณนี้ความสุขมันก็ประมาณนี้เท่าๆกันเลยแต่ว่าสภาวะที่เกิดขึ้นมันมีการที่อยากได้มาและผลักออกไปแต่ไม่ว่าจะอยากได้มาหรือผลักออกไปวันหนึ่งมันก็จะเกิดและดับของมัน ถ้ามองให้ลึกถึงตรงนั้นและยอมรับไปเลยค่ะไม่ต้องพยายามที่จะชนะสถานการณ์ยอมรับไปเลยค่ะไม่ต้องพยายามที่จะเป็นคนที่ถูกที่สุด จนวันนี้อัลฟาผ่านช่วงเวลาที่ อัลฟาเจอทั้งเรื่องกายเรื่องทรัพย์เรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวในช่วงเวลาเดียวกันกายหนักสุด บางคนนะคะเจอเรื่องของความรักหนักสุดกายส่วนน้อย แต่ทั้งหมดนั้นให้คุณรู้เถอะค่ะว่าสิ่งที่อัลฟาพูดอะ อัลฟามั่นใจอัลฟาถึงเอามาพูดอัลฟามั่นใจจากการทำงาน ถึงเอามาบอกคุณได้และมั่นใจว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้คุณไม่ใช่คนธรรมดาแล้วที่มาดูคลิปนี้ คุณมีความรู้สึกที่อยากจะหาทางออก ซึ่งถ้าคลิปนี้คุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าเออว่ะ บางทีเราอาจจะอยากจะเอาชนะ ทั้งที่มันไม่มีทางที่เราจะเอาชนะได้ทั้งหมดหรอก นะคะมันไม่มีทางอยู่แล้วที่เราจะเอาชนะทุกอย่างได้ทั้งหมดจริงๆแม้ว่าเราจะเตรียมการมาดีแค่ไหนถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าโอเคฉันพร้อมที่จะยอมรับลองพิมพ์1111ขึ้นมาใครที่พิมพ์ขึ้นมาอัลฟาจะร่วมนะส่งพลังงานนี้แด่ท่านเป็นพิเศษ เป็นพิเศษนะคะการที่เรามาเจอกันมันก็พิเศษอยู่แล้วแหละแต่คลิปนี้ขออุทิศให้กับทุกท่านที่กำลังเจอเรื่องยาก เจอเรื่องท้าทายเจอเรื่องที่ทำให้ต้องร้องไห้ต้อง เสียหลัก มันคือช่วงนี้อัลฟาค่อนข้างพลังงาน intense มากๆเพราะเจอแบบโค้ชชี่หลายๆท่านเจอเหตุการณ์หนักๆเข้ามาพร้อมกันเพราะฉะนั้นก็ขอส่งคลิปนี้ให้กับคนพิเศษของอัลฟาทุกท่านหวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณได้ยอมรับและได้พลิกชีวิตเป็นขาขึ้นกับ Alpha Universe ขอบุญกุศลทั้งหลายที่อัลฟาได้ทำงานมารับใช้โลกใบนี้ สิ่งที่อัลฟาได้ตั้งจิตภาวนาทุกวันอย่างต่อเนื่องเป็นวินัยในการเจริญสติภาวนาวิปัสสนาของอัลฟา ขอบุญทั้งหมดนี้ส่งไปถึงทุกๆท่าน ขอให้ทุกๆท่านที่ได้ฟังคลิปนี้และน้อมใจอนุโมทนา ไม่ว่าท่านจะเจอสถานการณ์ใดขอให้มีกัลยาณมิตรปรากฏ เหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา เมตตาช่วยเหลือให้ทุกท่านพลิกจากสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปขอให้ทุกท่านได้รับปัญญา เพียงพอที่จะรับมือกับสถานการณ์และให้ชีวิตทุกท่านกลายเป็นขาขึ้นอย่างอัศจรรย์ทันทีด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ